สวัสดีค่ะเด็กๆ ห้องเรียนคุณครูนัชชานะคะ วันนี้คุณครูนัชชาจะมาสอนวิชาภาษาไทย ในชั้นป หนึ่ง นะคะ เรื่องมาตราแม่กอกา คุณครูมีเนื้อหาเพลงมาฝากนักเรียนนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูมีเนื้อเพลงแม่กอกา มาให้นักเรียนอ่านตามนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เด็กทั้งหลาย
เด็กทั้งหลาย
ยังจำได้ไหม
ยังจำได้ไหม
แม่กอกา
แม่กอกา
ในมาตราไทย
ในมาตราไทย
เป็นคำไทย
เป็นคำไทย
ไม่มีตัวสะกด
ไม่มีตัวสะกด
เราต้องจดจำ
เราต้องจดจำ
เต่า
เต่า
วัว
วัว
เสือ
เสือ
หมี
หมี
งู
งู
ไก่
ไก่
กา
กา
ปลาโลมา
ปลาโลมา
ม้า
ม้า
ลา
ลา
จระเข้
จระเข้
คำเหล่านี้
คำเหล่านี้
ไม่มีตัวสะกด
ไม่มีตัวสะกด
นั่นคือแม่กอกา
นั่นคือแม่กอกา
อีกครั้งนะคะ เด็กทั้งหลาย
เด็กทั้งหลาย
ยังจำได้ไหม
ยังจำได้ไหม
แม่กอกา
แม่กอกา
ในมาตราไทย
ในมาตราไทย
เป็นคำไทย
เป็นคำไทย
ไม่มีตัวสะกด
ไม่มีตัวสะกด
เราต้องจดจำ
เราต้องจดจำ
เต่า
เต่า
วัว
วัว
เสือ
เสือ
หมี
หมี
งู
งู
ไก่
ไก่
กา
กา
ปลาโลมา
ปลาโลมา
ม้า
ม้า
ลา
ลา
จระเข้
จระเข้
คำเหล่านี้
คำเหล่านี้
ไม่มีตัวสะกด
ไม่มีตัวสะกด
นั่นคือแม่กอกา
นั่นคือแม่กอกา
นะคะ จากเนื้อหา แม่กอกานะคะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียน อ่าน อ่านเนื้อเพลงเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนร้องเพลงไปด้วยกันนะคะ เด็กๆพร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็สู่เนื้อเพลงค่ะ
เพลงมาตรากอกา
เด็กทั้งหลายยังจำได้ไหม แม่กอกาในมาตราไทย เป็นคำไทย ไม่มีตัวสะกดเราต้องจดจำ เต่าวัวเสือหมีงูไก่กาปลาโลมามาลาจระเข้ คำเหล่านี้ไม่มีตัวสะกดนั่นคือแม่กอกา เด็กทั้งหลายยังจำได้ไหม แม่กอกาในมาตราไทย เป็นคำไทยไม่มีตัวสะกดเราต้องจดจำ เต่าวัวเสือหมีงูไก่กา ปลาโลมามาลาจระเข้ คำเหล่านี้ไม่มีตัวสะกดนั่นคือแม่กอกา
จากนักเรียนได้อ่านบทเพลงไปแล้วนะคะ หรือคุณครูพาร้องเพลงไปแล้วนะคะ คุณครูอยากจะถามนักเรียนว่ามาตรากอกา คืออะไรคะ ไหนใครตอบได้คะ อ่าถ้านักเรียนยังไม่รู้จักนะคะอ่าคุณครูก็จะบอกนะคะว่ามาตรากอกา คือคำ หรือพยางค์ ที่ไม่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดนะคะ นักเรียน บอกครูได้ไหมคะมีคำไหนบ้างคะ เป็นคำ ที่ไม่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดนะคะ ถ้าหากนักเรียนบอกคุณครูไม่ได้นะคะวันนี้เรามาเรียนพร้อมๆกันนะคะคุณครูมีคำมาฝากนักเรียนนะคะ คำว่าตา
อา
ตออาตา
ตออาตา
กา
กา
กออากา
กออากา
จระเข้
จระเข้
จอจอ
จอจอ
รออะระ
รออะระ
ขอเอเขไม่โทเค
ขอเอ ไม่โทเค
จระเข้
จระเข้
วัว
วัว
วออัววัว
วออัววัว
หมี
หมี
หอมออีหมี
หอมออี หมี
งู
งู
งออูงู
งออูงู
หัวใจ
หัวใจ
หออัวหัว
หออัวหัว
จอไอใจ
จอไอใจ
หัวใจ
หัวใจ
เสือ
เสือ
สอเอือเสือ
สอเอือเสือ
ม้า
ม้า
มออามาไม่โทม้า
มออามาไม่โทม้า
ปลา
ลา
ลออาลา
ลออาลา
โต๊ะ
โต๊ะ
ตอโอโต
ตอโอโต
มิตีโต๊ะ
ไม่ตีโต๊ะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ดอไอได
ดอไอได
นอโอโน
นอโอโน
สอเอาเสา
สอเอาเสา
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
เต่า
เต่า
ตอเอาเต่าไม่เอกเต่า
ตอเอาเต่าไม้เอกเต่า
ปลาโลมา
ปลาโลมา
ปอลออาปลา
ปอลออาปลา
ลออูลู
ลออูลู
มออามา
มออามา
ปลาโลมา
ปลาโลมา
ไก่ไข่
ไก่ไข่
กอไอไก่ไม่เอกไก่
กอไอไก่ไม้เอกไก่
ขอไอไข่ไม่เอกไข่
ขอไอไข่ไม้เอกไข่
ไก่ไข่
ไก่ไข่
เก้าอี้
เก้าอี้
กอเอาเกาไม่โทเก้า
กอเอาเกาไม้โทเก้า
ออีอีไม่โทอี้
ออีอีไม้โทอี้
เก้าอี้
เก้าอี้
หมู
หมู
หอมออูหมู
หอมออูหมู
ก่อไฟ
ก่อไฟ
กออกอไม่เอกกอ
กออกอไม้เอกกอ
ฟอไอไฟ
ฟอไอไฟ
ก่อไฟ
ก่อไฟ
ปูนา
ปูนา
ปออูปู
ปออูปู
นออานา
นออานา
ปูนา
ปูนา
ศาลา
ศาลา
สออาสา
สออาสา
ลออาลา
ลออาลา
ศาลา
ศาลา
จบแล้วนะคะ อาทิตย์หน้าพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายนะคะ สรุปนะคะ มาตรากอกา คือคำหรือพยางค์ ที่ไม่มีตัวสะกด อยู่ในมาตรากอกา เช่นคำว่ากา คำว่าไก่ คำว่าไข่ ปลาโลมา ม้า ปลา เก้าอี้ จระเข้ ศาลา บิดา เยอะแยะนะคะ คุณครูฝากให้นักเรียนไปฝึกอ่านทบทวนเพลงนะคะ เผื่อนักเรียนให้จำได้ แม่นยำนะคะ แล้วถ้าหากนักเรียนฝึกอ่านฝึกร้องเพลงไป คุณครูก็จะให้นักเรียน คัดลายมือคำที่คุณครูพานักเรียนอ่านลงในสมุดนะคะ คัดลายมือเสร็จแล้วคุณครูจะให้นักเรียน แต่งประโยคมาสิบประโยค คราวหน้าพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย